ชาติ หมายถึง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในทางวัฒนธรรม และมีความผูกพันกันในทางสายโลหิต เผ่าพันธุ์ ภาษา ศาสนา วัฒนธรรม ตลอดจนมีประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ร่วมกัน หรือมีวิวัฒนาการทางการเมืองการปกครองร่วมกัน เช่นคำว่า ชาติไทย วันชาติ โดยทั่วไปมักจะหมายถึงวันเฉลิมฉลองที่ประเทศนั้นๆ ได้รับอิสรภาพเป็นเอกราช หรือเป็นวันสถาปนาประเทศ รัฐ ราชวงศ์ วันพระราชสมภพของกษัตริย์ วันเกิดประมุขของรัฐ หรืออาจจะเป็นวันที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อื่นๆ แต่มักจะถือเป็นวันหยุดประจำของชาติ ซึ่งวันชาติของแต่ละประเทศจะเป็นวันใด ขึ้นอยู่กับการกำหนดของประเทศนั้นๆ วันชาติของไทยตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยเคยมีการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปี เป็นวันชาติ เนื่องจากเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยพลเอกพหลพลพยุหเสนา เป็นนายกรัฐมนตรี และมีการฉลองวันชาติครั้งแรก วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี และได้ถือปฏิบัติมาโดยตลอด เป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี จนถึงสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีการตั้งคณะกรรมการ โดยมีพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิจารณาและเสนอความเห็นว่า ประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตย และมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของชาติ หลายประเทศถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ เป็นวันฉลองของชาติ ดังนั้น เพื่อยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณี อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของชาติ และเป็นวันศูนย์รวมจิตใจ ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ ประเทศไทยจึงได้ถือเอาวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันฉลองวันชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมา